สวัสดีครับ ผม Rindaman นะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการ Build ตัวสาย PVP นะครับ แบบชัดๆเลยนะ ผมลองมาหมดแล้ว มาดูที่สถานะกันนะดูครับ เพิ่มความเสียหาย เจ็ดพันเก้าร้อย นะ ลดความเสียหาย สี่พันสามร้อย ครับ ก็ เอช พี นะ สี่สิบสามจุดสาม ผมจะทำเป็นสายสมดุลนะครับ ไม่เน้นอะไรเยอะเกินไปนะ ทำตัวสมดุลดีที่สุดครับ ดูที่ประดับก่อนเลยนะ ผมจะใช้เป็น Off View นะ คือเพิ่มเลือด PVP สี่ชิ้นครับ แล้วก็ ใส่กำไลเป็น Off Battle นะครับ เพิ่มความเสียหาย PVP นะ สี่พันห้าร้อย นะ เราไม่ต้องไปสนใจเซตให้ครบห้านะครับ เอาให้มันตัวเราสมดุลดีกว่าครับ คุ้มกว่านะ ถ้าเกิดเราใส่เซต ประดับเป็น Off Battle เราก็ใส่กำไลเป็น Will แทนนะ จะได้ทดแทนกันครับ มาดูที่ Jade นะ ปลุกพลังนะครับ ผมจะใช้เป็น สามสามหนึ่ง นะ ก็คืออันนี้ Attacker นะ สาม เราจะได้เป็น ทั้งเพิ่ม damage แล้วก็ลด damage PVP อย่างละ อันแรกหกร้อยนะครับ อย่างละหกร้อย อันที่สองก็อย่างละห้าร้อยนะ ก็อันที่สามนะ เป็น Sandworm นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ได้สี่ร้อยแปดสิบนะ อย่างละนะครับ ก็คือรวมๆแล้วเราจะได้ ป้องกันกับโจมตี PVP นะ อย่างละพันห้าร้อยเลยนะ จากปลุกพลังนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ตีบอทให้ดูนะ อันนี้ผมใส่เป็นเซตเลือดหมดเลยนะครับ เออจำ damage นะ จะได้เห็นชัดๆไปเลยครับ นี่นะ คีสองหมื่นสี่นะ ยิงธรรมดาหมื่นสามครับ คีสองหมื่นสี่ครับ โอเค อันนี้ผมใส่เป็นเซตเลือดนะ เดี๋ยวดู stat นะครับ อันนี้เป็นเพิ่มความเสียหาย สามพันสี่ร้อย นะ แล้วผมจะเปลี่ยนกำไรครับ เป็นเพิ่มความเสียหาย เจ็ด เจ็ดพัน นะ เป็น เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะ จากเมื่อกี้ตีธรรมดา หมื่นสามพัน ขีสองหมื่นสี่พัน นะ เดี๋ยวมาดูอันนี้กันครับ นี่ยิงธรรมดา หมื่นห้าพันแปดร้อย นะ ขีสามหมื่นครับ เนี่ย เห็นผลเยอะนะครับ เสียเลือดไปแค่นิดเดียวนะ เอาเป็นสายสมดุลแบบนี้ครับ ดีสุด อันนี้มีผลทั้ง ในโคและก็ข้างนอกด้วยนะ ไม่มีแม็กนะครับ คนที่เข้าใจว่ามีแม็ก สามพัน อะไรอย่างนี้ นี่คือเข้าใจผิดนะครับ จริงๆไม่มีแก็บนะ ค่าความเสียหาย PVP อะ ผมทดลองมาแล้วครับ โอเค ประมาณนี้นะ โอเคครับ มา ดูที่พาหนะนะ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับ พาหนะผมใส่เป็นจิ้งจอกนะ สำหรับ PVP นะ ลดความเสียหาย PVP แปดร้อย ครับ ก็พลังโจมตีเพิ่ม หกร้อย นะ คุ้มกว่ามังกรครับ มังกรมันได้เป็นพลังป้องกันนะ ความเสียหายจะเห็นผลเยอะกว่าครับ สำหรับ PVP นะ แล้วก็มีฉายาครับ ที่ทั่วไปนะ อัพเลเวลเครื่องประดับ ห้าสิบ ขึ้นไปนะ อันนี้ครับ เพิ่มเลือด สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ พลังโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เลือกใช้ตาม ตามใจเราเลยนะ เราขาดอะไรอยากเพิ่มอะไรนะ ผมใช้อย่างนี้นะ ไปที่สร้างครับ ก็อันดับหนึ่งการสร้างหรือหนึ่งในร้อยนะ จะได้เป็นลดความเสียหาย PVP ครับ สามร้อยหกสิบ ก็โคลอสเซียมครับ มีลดความเสียหายกับ เพิ่มระยะเวลาสปิริตนะ เลือกใช้เอาครับ ผมเลือกเป็น เพิ่มระยะเวลาสปิริตนะ มันจะ ตัวแดงนานนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ดูสถานะนะ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ